เอ้า
อยู่นำมันจนมันท้องได้ 7 เดือน จั่งฮู้ว่ามันท้องเด้
หาหน่อไม้ไผ่เลี้ยงก่อน หน่อไม้ไผ่เลี้ยงบ่มีเนาะ แม่นบ่พ่อ
หนูบ่มีจ้ะ
หน่อไม้ไผ่หวาน หน่อไม้ไผ่หวาน ว่าสิว่าหน่อไม้ไผ่หวาน <laughs> ทางไหนค่ะ
ทางหลังโซนพุ่นล่ะจ้ะ
ไม่ใช่กันถามมันว่าใครบอกให้พูด ยายเติมกับแม่มันว่า
ผักหลายมันว่า
เขาว่าเด็กเลี้ยงแกะไม่ใช่ เด็กเลี้ยงวัวคุณยาย
จังไหนมันเลี้ยงหน้าบอกมื้อนี้แม่ หนูไปหาหมอเชิดชัยมามันว่าความหุ่งจนหมอเชิดชัย บ่ต้องไปโรงเรียน บ่ต้องไป
นักพ่อฝากกันอยู่แม่สอง
อยู่ไสเนาะ บาร์บีคิวก็ได้เนาะ บาร์บีคิว โอ้ พุ่นน่ะ เอามันทอดสองอันจ้า เอาใส่โฮยบาร์บีคิวว่าซั่นว่า เดี๋ยวมาเอาเด้อ สองอันค่ะ เอ้า ตลาดเพิ่นเป็น มื้อนี้คนบ่ค่อยมา ฝนตกเนาะ มันก็บ่ไปตกหม่องไฮ่นาพุ้นแน่เนาะ
มันก็
ร้านบ่นี่ อันนี้ก็แม่นบ่ เอาให้แน่ ถุงเท่าไหร่คะ
40 บาทค่ะ
40 บาทเหรอ
จ้า 40 บาทค่ะ
เอาไม่ใส่หอมได้ไหม แยกหอมให้หนูหน่อย
ก็ได้ค่ะ
เอาสองถุงนะ
จ้า ได้ค่ะ แยกหอมนะคะ
ได้ค่ะ แยกหอมเพราะว่าจะเอาไปวัดพรุ่งนี้ โอ้ย จะเอาไปวัดนะคะ แยกหอมให้หน่อย
วันหยังที่สิไปวัด
วันเกิดค่ะ
ลูกสาวโอนตังค์ให้กี่บาทละคะ
โอ้ย เป็นล้านเลยค่ะ เป็นล้านเลย อันบ่คิดก็เยอะ
เอา
กับข้าวน่ากินทั้งนั้นเลยนะคะ ตลาดไทยสิริ
มาค่ะ
มาคนเดียว เอาไปไว้รถแล้วรอบนึง นี่รอบที่สอง หิ้วบ่ไหว
ลูกพี่บ่มานำ
บ่ มีแต่มาดามทุ่มนี่ล่ะ มาคนเดียว โอ้
มันตักกันได้แต่ตอนนั้นน่ะเพิ่นบ่ล่ะ เดี๋ยวพี่ไปตักให้เพิ่นดอก เพิ่นตักตอนให้บ่ล่ะ บ่มีแต่น้ำ ฮ้อน
ให้ตอนข่อยนำในเด้อล่ะ
มันฮ้อน มันก็สิซ่าไป
ฮ้อนอย่าตักไปทั่วทีปเด้
สวัสดีค่ะ
อย่าว่าเขาลูกพี่
แม่
สั่งขนมไว้อยู่สองอัน เดี๋ยวสิกลับขึ้นไปเอา 40 บาทเนาะ 40 บาทเป็น 80 บาท
จ้า
เอาหอมให้เอื้อยก็ได้ เดี๋ยวเอื้อยไปโห้ยเอา โอ้ บ่เอาดอก เดี๋ยวเอื้อยสิซื้อต้นไปหั่นเอามื้ออื่นเช้าดีกว่า
เอาหรือเปล่า
บ่เอาก็ได้ เออ เอา ก็สิบ่สุกซะบ่
สุกก็ช่างมันเถอะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอ 400 หน่อย
นี่ทอน 460 นะ 460 นี่ทอน 400 เท่าไหร่
420 ค่ะ
420
<laughs> ซอยเพิ่นคิดนะ
40 บาทจ้า
ซอยเพิ่นคิด เดี๋ยวเผื่อว่าย่านเพิ่น
460 ค่ะ
420 ค่ะ
420 ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ไม่ใช่ 420 นะ
โอเคเด้อ เออ ซาวบ่เอาแม่นบ่
<laughs>
เอาแต่ปลาให้หนูหน่อย 1 กิโล
เอาเลยครับ
เอาแต่ปลา
เอาแต่ปลา
ค่ะ ขอน้ำจิ้มด้วยนะคะ เพราะว่าสิลวกไปวัด <laughs> เอาแต่ปลาล้วน
ๆ ปลาก็มีนี่แหละ
ค่ะ
เอาไปถวายพระเนาะ
ใช่ค่ะ ถวายพระ เอาแต่ปลานี่ละกินง่าย ลวกแล้วใส่น้ำจิ้มเลย
ไปวัดใดล่ะครับมื้อนี้
วัดป่าบ้านกกสะทอน
อยู่ไสเนาะ
ทางบ้านกกสะทอนพุ้นค่ะ ทางเลยบ้านตาดไปนะ
โอ้โห
ค่ะ เลยบ้านตาดไป เลยบ้านตาด
โอ้ เลยเหรอ 150 เนาะ
ค่ะ
เลยไปเนี่ยบ่เป็นหยัง
บ่เป็นหยัง ลังค่ะ เพื่อว่าสิตัดติ ตัดบ่ได้ละติ
บ่เหรอ
ตัดเครื่องบ่ได้เห็นบ่
ตัดแล้วมันบ่งาม
ค่ะ 150 ตัดแล้วก็บ่งาม เวลาเฮาลวกคือว่าแล้วว่ะ
บ่ละไปตัดเอาเองไง มันเข้าพอดีคำก็ได้อยู่
ค่ะ
เอานี่
ไม่เอาค่ะ
ครับ
เอาแต่น้ำจิ้ม
น้ำจิ้มเอาสองอย่างเนาะ
ค่ะ เอาแต่น้ำจิ้มก็พอค่ะ 150 ได้หลายอย่างตื่มกันแล้ว
ครับผม
ค่ะ
ขอบคุณครับ
แม่นค่ะ 50 บาทแม่นบ่คะ
เขาไม่เหงาแล้ว เขามีแฟนแล้ว
ตั้งกับประทันแล้วล่ะ
50 บาทค่ะ
มาแล้วค่ะ 20 บาทค่ะพี่ น้องวิวไหมคะ
อันนี้ที่มีไข่
ไข่กุ้งค่ะ ใช่ค่ะ
โอเค เท่านี้
จ้ะ